สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำพารามีเซียมนะครับ อย่าใช้คำว่าสอนเลยครับ บอกเอ่อใช้คำว่าแนะนำวิธีการทำพารามีเซียมดีกว่า วิธีการก็คือง่ายๆครับ นี่ครับ เตรียมภาชนะที่จะทำเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นขวดแบบนี้หรือว่าเป็นถังเป็นกะละมังเป็นอะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ว่าต้องการใช้เยอะหรือไม่เยอะ แต่นี้ผมทำให้ดูเฉยๆเลยใช้ขวดเล็กๆนะครับ ส่วนผสมก็คือน้ำปลาเก่าครับผม น้ำเลี้ยงปลาเก่าใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับ ใส่เท่าไหร่ก็ได้เท่าที่เราจะทำปลา เอ้ยทำพารามีเซียมเนาะ จากนั้นก็นี่ครับ นม แล้วก็บางคนเขาจะใส่พวกฟางพวกเศษใบไม้ใบหญ้าเข้าไป อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่เลย แล้วแต่เลย ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือนี่เอานมนะครับ แกะมาเลย แกะแกะแป๊บหนึ่งนะครับไอ้
หลังจากที่ไฟไหม้
อ่าได้ละ นมนะครับ จากนั้นก็เทใส่ไปเลยนิดเดียว ดูนะครับ สามสี่หยด แค่นั้นเอง แค่เนี้ย คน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  นมเนี่ยนะครับ เอาเป็นนมอะไรก็ได้นะ แล้วแต่สะดวกครับ แค่นี้แหละ ทำพารามีเซียม ประมาณสัก สองสาม วันก็มาดู มันจะเป็นเม็ดขาวๆ มันจะเคลื่อนที่เหมือนสิ่งมีชีวิตเลย มันจะดูง่ายๆ ไม่ใช่ว่าล่องลอยนะครับ มันจะเคลื่อนไปยุกยิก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  โอเค ฝาไม่ต้องปิดนะครับ แค่นี้แหละ เอาไปตั้ง ส่วนนมนี่ก็เหลือก็นะครับ กินแม่งครับ แดก จบครับ แค่นี้เอง บ๊ายบายครับ